อีเวนต์ต่อดีกว่าไหม ถึงแม้ว่าเราจะ max แล้วเถอะแต่แบบว่างไง เมื่อวานเราเปิดได้ใบนี้ แล้วแบบ เรามีอยู่แล้วใบหนึ่งด้วย เราก็ทำได้ละ เด็กเซเลบี้ นี่ list ที่ผมใส่ก็ประมาณนี้ จะเป็นไข่มะพร้าว2ใบเฮ้ย2คู่ แล้วก็เป็นนี่ใบนี้ ชื่ออะไร ลืมชื่อละ <coughs> เซอร์เพเรีย เซอร์เพเรียผมว่าใส่ไปอย่างนี้ แต่ผมใส่ล่างหนึ่งแค่ใบเดียว เพราะรู้สึกใส่2แล้วมันบีบง่ายอ่ะ ก็เลยใส่แค่ใบเดียวพอ แล้วใช้โปเกบอล search เอา list ก็ประมาณนี้ ไปลุยกันเลย ผมไปลองเล่นมาแล้วประมาณหน่อยหนึ่งละ รู้สึก deck มันต้องใช้ดวงเยอะอยู่ ใช้ดวงทั้งการแบบขึ้นมือแรก มือแรกสำคัญมากเลย แล้วก็ใช้ดวงในการทอยหลักๆ แล้วเราได้เริ่มก่อน ทำอะไรไม่ได้ ปล่อยไปก่อน มาแล้ว ฮิตมอลลีมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่แหละ เราก็มาแล้วกัน โอเค งั้นถ้างี้เราติดอย่างนี้เลยก็ได้มั้ง เราก็ยื้อรอมะพร้าวขึ้น เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย มันน่าจะมีภาพอยู่นะ รอเลย ยื้อไปเลย ยื้อสุดใจอะตอนนี้ 80ไง ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ตายดิรออะไรโอ้โห เราก็ยิงไปเรื่อยๆเขาเคลียร์นะเขาไม่ได้อยู่แล้ว เก่งมากนะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเก่งแบบเก่งเก่งเกินไปเลยอะตัวเนี้ย นี่ถ้าใครหายมีติดตามถือว่าเจ็บอยู่ หายแล้ว โอ้รอดแล้วเนี่ย นี่ผมโดนมาชาโดเขาตี101อะดิ แต่เดี๋ยวเราฮิวก็ได้มั้ง ฮะไม่ตายเหรอ ไม่น่ารอดว่ะ ใจเสียว่ะ โอเค เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห10 ทีโอ้โหมันจะ สัก2 ทีเป็นไรไหม2 ใน 10เราก็ชนะนะ ลุยต่อลุยต่อ หนุกเหมือนกันนะเด็คเนี้ย รู้สึกแบบมันใช้ดวงตลอดเวลา เด็คที่แบบใช้ดวงโดยแท้จริง Nice to meet you โอ้โห นี่แหละเหตุผลที่ผมใส่ ใบนี้ร่างพื้นฐานไม่สไนวี่ใส่แค่ร่างพื้นฐานแค่ตัวเดียว เพราะมันขึ้นมือง่ายมาก โอ้โห น้องแบบติดมาตลอดอะตอนใส่สองอะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ อัพได้เลยนะ มะพร้าวอ่ะอุ้ยโอเคไปช่วยชีวิต โอเค อย่างนี้ได้อยู่ เราจะตายไหมเราไม่น่าตาย ติดจี้ให้ใคร ให้มะพร้าว ผ่านมา เดี๋ยวเราเอาสไนวี่แทงสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราก็อีโว แล้วก็เล่นมะพร้าวยาวๆแล้ว ติด ไม่เป็นไร เหมือนกัน ซาบีน่าเลยไหม ยังไม่ต้องก็ได้ เคลียร์ไปนี้ไปก่อน 80อ่ะ แต่เราอึดมากอะ เรา160ติดพิษ โอเค แต่เราหน้าเขาดูละ แต่มือเราไม่ค่อยโอเคเลย มือเราไม่ดีเลยนะ ติดจีไว้ก่อนเอาไว้หนี ตีไป เราไม่โง่อยู่แล้ว เด็กเรามันเด็กแบบยื้ออยู่แล้วเราใส่ น้องเซเลบี้ไม่ขึ้นมือเลยอ่ะคือถ้าเซเลบี้ขึ้นมือมันก็อุ่นใจแล้ว เราจะได้ปั๊มจี้เรื่อยๆอันนี้คือไม่ได้ละ ยาก มาหน่อยวะ อุ้ย โห อุ้ยอย่างนี้เรา โอเค ใบพลิกเกมเรามาละ 40ไม่เป็นไร แต่เธอหน้าเราจะหนีละ เราจะเอาน้องมะพร้าวหนีละ โอ้ยเขามีหิวอ่ะ โดนอีก30ลด10 30โอเค ลองสลายมือ เขาน่าจะหนี หรือเปล่า อ๋อพี่เขามียกขึ้นมือว่ะ นี่เราแย่แล้วเนี่ย ลืมเลยว่ามีโคอาอยู่ แบบนี้เราซวยไงประเด็น โอ้โห โดนว่ะ โดนท่ายากว่ะ ไม่เป็นไร ลืมคิดไปเลยว่ามันเป็นเด็ก เครถ10ไปมาโอเค มา ได้เวลาน้องเซเลบี้ออกลงละ น้องมะพร้าวแบกเราเยอะละ มาไป โอ้ โหโอเค ตกใจ ว่าจะไม่ตาย เกือบละเกือบละ ไม่ตายนี่ซึมไหมนะ ไม่ตายนี่มีซึมนะ คิดหนักเลย เขายังไม่ยอมอ่ะ เป็นผมนี่ผมแพ้เนี่ย เฮ้ยเอาอะ ทำอะไรได้เนี่ย สโมกสกรีน โอ้ เขาขึ้นมาทำไม ทำอะไรได้ บังคับไงบังคับไง ฉุดกระชากไง กดยอมหรือเปล่า ตามสูตรหรือเปล่า เปิดเลย เอ๊จีจีสวยงาม อุ้ยเด็กมันโหดนะเนี่ย เอาเรื่อง มาชัดเจน ตอนแรกนึกว่าจะไม่เท่าไหร่ พอมาเล่นดีๆแล้วโอ้โห ถือว่าเด็ดเลยเนี่ย แต่เด็กมันก็ไม่ได้ใช้การ์ดเยอะด้วยนะประเด็น หรือว่าไงวะ EX 4ใบก็เยอะอยู่นะ ก็เยอะแหละ แต่ว่ามันก็เก่งอะ เก่งสมมูลค่าเด็กอะ แล้วมือนี้คืออะไรนี่ โอ้โห มือนี้คืออะไร ฝั่งเริ่มก่อน เขาใส่มิว มิวนี่ไป เจอทุกเกม คือเราอยากได้มะพร้าว อยากได้มะพร้าววะดิ ไปเข้า เขามีอ๋อเขา อ๋อ เออว่ะเขาก็เอาเลย 40ไม่ได้เหรอ โอ้โห แรงเกิน แล้วไง ก็ต้องเล่นไง เขียนไว้ก่อน โอ้ โอ้โห โอ้โหเลยละ <laughs> นี่ก็สวยอะดิ อุ้ยเขามีฮิวอ่ะ มะพร้าวมันเก่งเกินอ่ะโอ้โหดู เหมือนเกมมันเอาคืนผมอะ เล่นอย่างนี้แบบไม่นี่มาแล้วแบบเหมือนเกมมันเอาคืนผมละ โอ้โห มันทำขนาดนี้ โอ้ โห ไปเลยอ่ะไปเลยอ่ะโอ้โห ไปดีกว่าว่ะ <laughs> ไปดีกว่าว่ะโอ้โห อะไรครับเนี่ย เออดี อือหือ ไม่ไหวว่ะเจออย่างนี้ไม่ไหวว่ะ ดวงคนเราไม่เท่ากัน เปิดซองดีกว่า รับอะไรเนี่ย เฮ้ยรับได้แล้ว50โอเค เอาหมดละ มาได้เวลาเปิดซอง เฮ้ยเดี๋ยวนะผมมีวันเดอร์พิกด้วยเหรอ มันมีพิกอะไรบ้าง มีหมดแล้ว ของครบละ ผมมีครบหมดแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรน่าพลิกแล้วอ่ะ เต็มแล้วด้วยมั้งเนี่ย อ๋อเต็มแล้ว พลิกอะไรดี มันมีหมดแล้วอ่ะไม่มีใบสวยๆพีแจ็คเฮ้ยใบนี้ใบนี้ ใบนี้น่าอยู่อยากได้เพิ่มอีกใบหนึ่งมีอยู่ใบหนึ่ง มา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  อันไหนดีอันไหนดี ชึบชึบ นี่นะ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ไปเปิดซอง เปิดซองดีกว่าวะ เอาเปิดได้ ตัวนี้จะได้ของดีไหม ชึบ ใบไหนใบไหน โอเคใบนี้ ป่าสวน อุ้ย นี่เกลือ อะไร ตัวเล็กน้อยวะ ตอนนี้เมื่อกี้ไปทางนี้มา โอเค อุ้ย เราใช้ดวงไปหมดแล้วอะ โอ้โห